ใจว่าพ่อไม่ได้บังคับเนาะ อืมจงเข้าใจ ให้สำหรับคนที่ศรัทธาพ่อเท่านั้น อืมศรัทธามากลูกไม่ศรัทธาไปให้ห่างๆอืม มิฉะนั้นอืม ดูคือคือกูปากโพ่งเพิกหนังโม่ ดูคือคือกูเป็นหนังกูตั้งงานไทยรถเนาะอืมดูคือคือเป็นหนังแขนกูหักว่า มีหลายอย่าง บางตอนเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอย่าประมาท อย่ารสชาติประมาทคุณ แล้วก็อย่า เล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น ผู้อื่นบ่เห็นหรอกพอเห็น พ่อรู้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ รู้ แต่จะให้ธรรมชาติสอนเอง คนมันสอนกันบ่ได้ธรรมชาติจะสอนเอง ในเมื่อบอกไม่เชื่อฟัง
ครับผม
อืม
เอฟ ซี แตงโมค่ะ
อืม เอฟ ซี เขาร่วมบุญมาเห็นไหมรายคือรายเสียงฝากมาทางอีนางแตงโมเขาทำด้วยจิตเขาทำด้วยใจเขาไม่ได้บ่นสักคำเลยเนาะ
ครับ
อืมอ่ะ ให้ลูกร้านมือโขกมือหลักมือโขกมือหมานแล้วลูกเออสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนรำรำด้วยอืม เกิดเป็นกุศลผลบุญก็จะเกิดนะลูกนะ
สาธุ
อืมไม่มีใครหลอกใครนะลูกนะ เพียงแต่เราหลอกเราเองอืมผู้ใดก็หลอกเข้าว่าได้นะลูกนะอืมพ่อแม่เข้าเอาเข่าป้อนนะ
ครับมีแต่เพิ่น ผู้เพิ่นมี
อืม
อ่า ใจบุญอีหลี ผู้เพิ่นร่วมมาครับอยากเฮ็ดอยากสร้างครับผม
เออมาว่ะ ไม่เป็นไรอืม
ครับผม
ร่วมบุญ
อืมร่วมบุญมากไม่แต่คนจิตใจเป็นกุศลลูกหลานพอบ่มีคนใจบาปอยากฆ่าหรอกลูกอืม
ครับเพิ่นแฮ่งย้านแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดปู่เอ๊ย
มีแต่คนใจบุญจากมาถึงมากค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อมีใช้บุญมาโผดพายมาโผดป้านให้ลูกหลานเดินทางที่ถูกต้องอืม
ครับ
ใครจะพูดอะไรก็ช่าง
ครับ
เพื่อเป็นคติสอนใจให้สำหรับคนที่คิดไม่ได้อืม คิดว่าได้ให้ม่านขอบมั่งอืม ประท้วง ประจานคนอื่นแต่ไม่มองถึง ตัวเองไงอืม บ่เอากระจกแง่เบิ่ง ว่าเจ้าของผู้หายทำไรพ่อก็บอกหลายเทื่อแบบเนาะ
ครับ
เออว่าหัวน้องว่าเขียวตื่นเขียวชั่วทำไร นั่นว่ะเพราะฉะนั้น
<laughs>
ก็ถือตีคนอื่นก็ถือเบาให้คนอื่นเอากระจกมาแง่เบิ่ง เงี้ยแขวเวิงว่าโอ้แขวกูนี่ชั่วป่านนี้ตัวหัวกูร่านป่านนี้ตัวหัวกูงอกป่านนี้ กูแร่ป่านนี้ตัวกูผู้หายป่านนี้ก็ทำพ่อ คนขี้เกียจกูกูน่ะอืม
<chuckles>
เบิ่งเจ้าของเจ้าของจังวิจารณ์คนอื่นแล้วลูกเด้อ
ที่โอน ค่าห้องผมได้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อืมอ้าวให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกนะเจริญเจริญสำหรับคนที่ทำบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ทักมาหามาเลย
สา
ถนน
อืมพ่อกับขออวยพรให้คือกัน
ธุปู่ ครับ
ให้ประสบความสำเร็จในมกในใจคือคือไปแล้วลูกเด้อให้พ้นผ่านความบริอืม
อืม
อันนี้ของใคร นางทิพวรรณ
เดี๋ยวเพราะมัน
เนาะเออขาประจำอืม
เดี๋ยวผมก็โทรตามทักทายคลิปเลยค่ะ
ทำบุญมาตลอดอีพอเออร่วมบุญมาตลอดอืม
เดี๋ยวว่าจะโทรไปครับ
ด้วยใจใช้ศรัทธาเป็นยังไงก็ทำไม่ถูกหวยลูกก็ทำ ทำด้วยจิตทำด้วยใจเออคือเดี๋ยวกับบ่คุยให้ไผฟังแบบพอผู้ขาถวายหลายร่างแล้วแต่ว่ากับบ่คุยกับว่าค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอรู้เนาะ
ครับ เพิ่นสาย
พ่อรู้พ่อเห็นเขาทำบุญไปเรื่อยๆขอให้กุศลผลบุญ
ครับ
จงตกไปอยู่กับครอบกับครัวแล้วลูกเออให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระ ให้ร่างกายแข็งแรงแล้วลูกเออเป็นป่วยก็ให้ช่วงให้เศร้าอืม
สาธุปู่
อืมของอีนางคือภาวะอืม
ครับผม
แต่ผมมีสิ่ง
เอฟพี เออผ่านทางช่องยืมแล้วรวยยืมยืม
ครับ
ใกล้คือตายว่ายืมเลย
<laughs>
แล้วเราเสียงดังไรถือเว้ย
<laughs>
เสียงดังฟังชัดว่าบอกยืมมันใกล้คือตายมัน มันคือเสียงดังแท้
มีปากกาแดง
ว่าสั่งว่า
มีปากกาแดง
อ้าวผู้ไม่เขียวกับมึงเด้อ
ครับผม <chuckles>
ผู้ขี้อยากยืมกับมึงเด้อ
<chuckles>
คืออยากยืมว่ายืมรอจ้ะ
<chuckles> ครับผม
แต่เก้ายืมว่าป่านมือเนาะ
ครับ <chuckles>
เดี๋ยวนี้รอก็เก่า
ยืมเออเดี๋ยวนี้รอไหมเขียวเคยชั่วกับว่าชั่วว่า
ก็ญ้อนบา
อืมยืมหวานเออยืม
ญ้อนบารมีปู่ล่ะครับ <chuckles>
อืม แป้งตัวตะกี้คือร้ายคือร้ายแรกก็เลย
<chuckles>
คู่มือนี่รอขึงเลยเปิดแต่คนอิจฉายืมอืม
ครับ
ผู้บางคนก็ฮักยืมอืม
<chuckles>
ผู้บางคนอุ๊ยจังมันน่าตายมาบอกยืมเนาะ
<laughs>
มันคือว่าเสียงดังกูรำคาญว่าค่ะว่าอืมเนาะ
<chuckles> ครับผม
เออก็ช่างมาเป็นไรนะลูกนะคือว่าหูทวนลม
ครับ ครับผม
อืม ลมพัดพ้น ลมพัดตึงพัดพ้นเธอจังไรกับบ่หงายหลังทวน ลมพัดตึงพัดจังไรกับบ่ไปเพราะว่ามันเป็นโพงน่ะเห็นว่าน้องอื่นเนาะอืม
ครับ ครับ
เอาให้ลูกหลานมือถกมือหลับมือถกมือมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมานะลูกนะเจริญทุกคน
สาธุสาธุปู่
อ่า เฮงเฮงแล้วก็จะได้รวยด้วยอืมมาลูกของ
ครับ
จ้ะต้น
ใครอืม
เงินจ้ะปู เอฟ ซี
เออต้นเงินต้นโพทอง
จ้ะ
อืมถวายอือพอปัจจุปัจจัยร่วมทางสร้างด้วยจากใจกึ่งแล้วพอว่าค่ะไม่ได้อึ่งได้ใหญ่ว่าค่ะ อย่าเคยกับขังอือพอผู้ใดถือว่าจังไรผู้ขาดทัท่า ศรัทธาด้วยใจศรัทธาอีพออืมผู้ใดคือว่าอีพอบรอลูกก็ว่ารอคือเก่า เขาว่าจังคือไหมลูก
จ้า
ครับผม
อันนี้แม่
อืม ชื่อว่าอะไรลูก
กัน กนิษฐาจ้ะปู
เออเขียนแล้วอ่านเป็นบ่ล่ะคือ
กนิษฐาจ้ะปูแม่บ่เก่ง
เอออาหารมือโขกมือรากมือโขกมือหมาเด้อลูกเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมาเออให้ได้บุญบารมีหลายๆหางมือดีได้อาเจริญเจริญ
ส
ส
นะลูกนะ
าธุสาธุสาธุ
าธุสาธุปู่
เอองานละตัวอย่าง
อันนี้
อืม
คุณนงนุชจ้ะปู
ตัวอย่างเขาพาทำเนาะลูกเนาะ
วันเกิดวันนี้จ้ะ
ครับผม
อืม Happy birthday to you เอาอีกแล้ววันคือคือคือ
<chuckles> โอ้ย
วันเกิดอีนางนงนุชเพียเพียว่าน้ำสกุลคือเป็นจังคือ
เอียเอีย
Happy birthday to you ถือถือคุณพระ Happy birthday to you ถือถือคุณพระ Happy birthday to you ถือถือคุณพระ Happy birthday to you คุณน่ะ
เออ <chuckles>
วันเกิดวันที่คือคือ
ปู่ร้องวันเกิดม่วนเนาะครับ
วันที่คือคือก็ขอให้ลูกหลานให้อื้อร่างหลานนุ่งนุ่งอืม ชุดทำร้านอืมให้มือโขกมือหลักมือโขก
คิดว่าอะไร
อืม
มือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะอายุวันนะสุขภาระร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงแล้วก็ปังปัง
<chuckles>
ปัง จากบอกคำมาปัง คือคือทำไมไปบอกสิบหก
อือ
พ่อบอกโยโกออกสิบหกหรือว่าออกสิบเก้า ถ้าบอกออกสิบเก้างวดนี้ผู้ขาคือไปวิ่งลูกแทน
<chuckles>
ถามแม่ บักเชียเอ๊ะเอ้ย มาอยู่บ้านได้ไหมถ้าไม่ออกสิบเก้า ถามแม่เราอีก
ครับผม
อีพออีพอจ่ายแข่งแล้วเนาะ
ปูมีหมอแคนมาเป่าด้วยจ้ะปู
หมอแข้งรู้ถ่าย
จ้ะปู
จื่อว่าไม่หมอปัวโคตร
<chuckles>
หมอแข้งบอก
จ้าลูกอยากยินเพิ่นเป่าเลยว่าเพิ่นเป่าม่วน
โอ ม โอมโอม นางน้อง
ปูสิฟังจักก่อนบ่จ้ะ
ราฟ้าเอ้ยฟ้าทีแรแร อายบอกแค่ ผู้สาวเก่า
ครับ
<laughs>
เพราะว่าผู้สาวเก่าเบิ่งแล้วมันก็เท่าคือเก่า
ครับผม
บอกคือสาวทำน้อย
ครับ
ตาหวานจอย
ครับผม
เมื่อได้ชม
โอ๊ย มาสะออนเด้เสียงปู่นี่
ปู
โอ๊ยว่าว่าอยู่แค่ไหนอืม
ลำใส่แคนบ่ปู
<laughs> ครับผม
บ่ท่านร่ำเดี๋ยวจะให้เป่าให้ฟัง
อืมจ้ะปู
เดี๋ยวเป่าให้ฟังดูข้างล่างดูทูบขึ้นนะลูกนะทูบ
หนึ่งเก้าครับ
จ้า
เก้าดอก
หกหกแปดสี่
เดี๋ยวพอถึงไปฟ้อน ลูกข้างล่างกับปูพุ่ม
จ้า
เนาะ
ครับ
โอเคเนาะ
พอ
เออไอ้บ้านเจ้าขวัญเออตื่นเหมือ
หนูเขียนแม่หนูก็แล้วเวียก
เอออีนั่นมันแข็งแรง
เออ
โอ้ย โต๊ะโต๊ะกับมันจังหนอมงามงามกับมันจังหนอม
ชึบ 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 ชึบ
น้องไผ
มาคล้องกันได้บ่ ถือได้บ่โอ้ยถือได้บ่ <laughs> เนาะอืม
แล้วว่าม่วนแต่พ่อ
อ้าวมามวนไปหนา
ป๊า ดอีพ่อคือลำม่วนแท้
อียังนกจังแรกคือฟอนใช้แค่นะเนาะ
มื้อนี้ละมื้อนี้ละ
คือได้รางวัล
จ้าปู่
มื้อนี้ละสิลำคักๆพ่อ
ได้รางวัลเด้คันบ่ฟอนบ่ได้รางวัล
พ่อมื้อเช้าก็ได้มื้อเช้าก็ได้ห้าร้อยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้
นะ นะ จะบอกให้นะนะจะบอกให้นะอืม
อ
ต้องไปฟ้อนใช้แค่ให้พอบุญแล้วอึ้งร่างนกแกงแดง
พ่อลูกไปนุ่งศีลก่อนเด้อเอาพ่อรับขันได้พ่อ
เออไป แสดงว่าป๋ามาว่ะ
สาธุป่า
พอใช้ถึงมาว่ะโอ๊ยพอบ่เบิ่งแบบปึ๊บตาไป
พ่อนุ่งสูงอยู่นุ่งสูงเฮ็ดเวียกอยู่
เออเออจังขันได้มั้ย
แต่งชุดทาไป
เอออือนางนกแกงแวะคือไปแต่งชุดสวยฟ้อนใช้แข้งให้พอเบิ่งนะเอออ้าวอ้าว
สาธุ สาธุพ่อ
ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือหมานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยด้วย
สา ธุ สาธุพ่อ
ผ่านอืม
สาธุสาธุ
มันจังถือผ่านอืม
ไปเปลี่ยนชุด
พอคือไปนั่งเบิ่งม้วนม้วนดึงดึง
ครับ
บ่มีมาแก่
อันใดก็ปู่
อย่าให้เสียเอกไปจัดการให้ปู่
ติโอ้ ครับ ๆครับผม
แค้นมวนไปแต่นายบัดที่นี่แหละมันสิย้อนใส่แค้น
อืม ไปตั้งไว้ข้างล่าง
ครับผม
เขาไปขาเลย
โอ้
เข้าพรรษาแล้ว
มา เออว่าเป็นไง มาเป็นไง
ครับ
กินน้ำบักพร้าว
<laughs> เข้าพรรษาแล้ว
คือคือเก่า
<laughs>
<chuckles> คิ้วคือเก่าแม่นบ่ปู่
พอมึงยังไม่ถูกมาป่ะแม่กันยังวะ
มื้อเนี่ย
เออนี่แหละเด้มือ
แค่นี้
มือถูก มือนี่แหละมือถูกแท้
ครับผม
ลงคน
แน่นอน อืม
มาเนี่ย
<chuckles>
ถามว่ามือมือถูกมือแท้แน่นอนมือถูกเออมือถูกแท้แน่นอนโอ้คือเราเมาน้ำบักพร้าวหวานจะอยากพ่อหลายเรื่องลืมเออ
ครับผม
เนี่ย
คือน้ำบักพร้าวใช้ขาเมาเมาเริ่ม
ครับ
เมาค่ะเริ่มคือน้ำบักพร้าวใช้
ครับผม
บ่คือคือใช้กระบวยเริ่มเริ่ม ม่อนอูดูเริ่ม ทุกแท้แน่นอน
ศูนย์แท้แน่นอนบ่ปู่
มือถูกนะก่อนก่อน
จ้ะปู่
มือถูก
อันนี้ที่ลูกกับปู่เก้าศูนย์
เออเออคือร่วมบุญมา ทางอื่นมาก่อนก่อนก็บอกคือเออใครมือถูกมือรักมือถูกมือหมาแล้วลูกแล้วสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมารู้จักไหมว่ามือนี้มีเก้าถูก
เก้าศูนย์
จ้า
อืม
ฟัง แต่ว่า มึงเออว่าคือคือหา
ครับผม
อืมบ้านคือคือหาเอาจังเถอะไปนับยอดเงินมา
เอาจั่ง
ครับ
อืมว่ามันจะตรงกันไหมโอเคไหม
ครับปู่
จ้า
ครับผม
โอเคเนาะ
ครับ
ครับ
เออแล้วก็จะมือรางวัลคือให้อื้อหน้างบเกินเวอร์มือนี่สิบเก้าบาท
อืม
สิบเก้า บาทติปู่
สิบเก้าบาท
เออคือให้สิบเก้าแล้วลูกเรา
ครับผม
ครับ
เออรำให้ดีรำให้ถูกปีถูกแค่ยื่นไปเบิ้งเดี๋ยวไปช่องเบิ้งถึงพอตื่นเด้อ
ครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนเนาะลูกเนาะ
สา ธุสาธุสาธุปู่ ครับผม
เออเอาจังคือ
เอาจั่งใดปู่
เอาจังไรวะคือ
ครับ
เอามาแค่คือมาเว้าจับคำรู้
จ้าปู
อืมใครใครพามา
ยังอยากขึ้นมา
ครับ
มามาแชมเปิ้ลหน่อย
เอาหมอแคนขึ้นมาเนี่ยบอกว่าลูกขึ้นมาเนี่ย
จ้าลุงอยู่บ้านจ้าได้ยินเสียงลูกก็เลยอั่น
เออมาแชมเปิ้ลให้พอฟังจักบาทรู้
เอา
เราจะไปเป้าข้างล่างเนาะเออมาแชม
เอาแคนมานำ
เอาแคนมานำ
เปิ้ล
เอาแต่แคน
บอกว่าลูกเอาแคนมานำ
เออ เอออย่างนี้อย่างนี้เสียงแข้งแรงแกแรงแกโอ้
หมอแคนกับลูกไอ้วันนี่แหละปูเอ้ยนู่น
โอ้ เออ ทำไมกะว่าโอ้โอ้มาเอาเอาพื้นหูด้วยปวดหู
มาเป่าแคนให้ปูฟังสักกัน
คือเป็นกันค่ะมาจวดจ้าจักบาทมันมวนบางเป้าเปิงบางร่างบางจักตั้ง
อ้าว ปู่
คักแน่เนาะ
อันอ่ะ
เออร่างบางจักตั้งคือได้ตีบางหาร่างบางเด้อ
นั่งนั่งลงก่อน
นางยาก
นั่งจั่งใดน้อปู่เนาะ
เอาของอยู่
เออมาจังไรก็คือจังขัน
ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เออเอาตาม
เอาตะ
เอาตามที่มันสบายใจ
หาได้จ้ะบ้าง
ขาดเลย
ไม่เป็นไรแค่เปิดให้พอเราจะไปเป้าข้างล่างแล้วลูกเด้อพ่อมาวางมวนเถอะบ่มาวางมวน
ชึบ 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 อึบ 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 ชึบ อึบ อึบ
ป้ามาวางมวน
เอ้ย สวรรค์ลีลาปู่เด้ ชึบ ชึบ
มาเฮ็ด
ชึบ ชึบ
อ้าว
ชึบ ชึบ
อ้าว ได้ติ๊บ เดี๋ยวเอาติ๊บมา
เจ็บโอ้
เอาติ๊บมา เดี๋ยวพ่อให้ติ๊บเอามาดูก่อน
เดี๋ยวไปเยี่ยม
ดื่มพอค่ะเอาเอาไว้
จ้าจ้ายืมปูกันเลยจ้าปู
ดื่มพอใช่หรอ ใบนี้มีไหมเดี๋ยวมามือมามือเดี๋ยวดูก่อน ไม่มี พอไหม หมอไม่มี เอาดื่มมาให้พอเลย ดื่มมา
เจ็บเจ็บ
อ่าพอแล้วเอามา ไม่แล้วไม่แล้ว
เราสาม
ลีลาการนับปูนี่แน่นอนเลยครับ
เอ้า
อยู่บ่ได้แล้วเด้องานนี้
วัน
โอ้
two four five six seven
ย
พิณก็มีเดะพิณก็สิดีดให้
eight nine
พิณก็สิดีดอยู่ให้เอกน้อย
one
ติดอันนั้นให้เลา
เรียนอยู่ข้างล่างนะครับ
เก่งเสียง
ใครมารอมา รอมา ได้แล้วได้แล้ว
เราเรียนแต่สมัยเราเรียนหนังสืออยู่กระจาด
ได้
เจ็บเจ็บ
ใบนี้แหละมีรางวัล
ห้าแปดห้าแปด ห้าแปดห้าแปด
ใบนี้มีรางวัล
เออเอาไปรางวัลเอาไปได้รางวัลแล้ว
สาธุสาธุปู
เออรางวัลมีรางวัลแล้วลูกเด้อ
เมื่อว่าจะปู
ครับ
รางวัลให้หมอเคยอืม ได้นะลูกนะ
เอาไปต่อทุนบ่ปู
เออ เอาไปต่อคุณต่อห้องไปคืออะไรมาเป่าเครื่องให้พ่ออีกนะลูกเนาะ
ครับผม
ครับ
เออไม่เป็นไรลูกอ่าไปจุดธูปข้างล่างนะลูกธูปเก้าดอกอืมแต่งขันห้าไปอีกนางนางน้อยอืม
ครับจุดธูปแล้วก็เล่นเลยครับ ครับผม
อ้าวหายมือสุกมือหลับมือสุกมือหมานสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอหายเงินไหลนอกขอหายช่องไหลมากิจการบ้านขอหายเจริญก้าวหน้านะลูกเด้อ
สาธุ
หางมือดีได้ หมอแค่มือพอถึงให้ติ๊บทิปเก้าบาทสิบเก้าบาทสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทมันบ่ปู
<laughs> ครับ
โอเคนะลูกนะ
เอานี่ลงไปอันกันหาแล้วไปอันจุดธูปลงไป
โอเค
จ้า
บ่แม่
จ้า
ไปเอาไปเจ้า
เอออาแต่งขันห้านะลูกนะจุดธูปเก้าดอกลูกอธิษฐานนะ
จ้า
ครับ
ลูกนะ
หนึ่งเก้าแปดห้าแปด
อยากได้รับบ้านไงกับพออ่ะ
ขนาดนี้พอเราบอก
นะลูกนะ
เอาไปล้างมือก่อนครับ
อธิษฐานเอา
เอา
หนึ่งเก้าแปด
ยืมหมอแค้นเลย
เอาเนี่ยเมียนไว้แล้วครับตอนนั้นของ
ห้าแปด หนึ่งเก้า
จ้า
ครับผม
โอ้ศาสตร์
แปดห้าแปด
เอาไปต่อทุน
เป็นขวัญถุงครับเป็นขวัญถุง ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่รอคอยตัวเลขอาหารยามมื้อแลงกับปู่เด้อครับเด้อให้โชคๆมันๆกับตัวเลขมื้อนี้ครับปู่ก็ยังให้ปู่จะปล่อยเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวเด้อครับเด้อปู่จะปล่อยเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวปู่บอกเสี่ยเอกกับเกวันเนาะครับเนาะบอกว่าเลขสิออกสิบหกกับสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อปู่บอกสิบหกแต่ไปออกสิบเก้าก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลสำหรับอาหารกลางวันมื้อนี้ครับเนาะอาหารแลงครับ เอฟ ซี คือสีโศกสีมานอยู่กับตัวเลขปูนะครับเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดยิ้มเนาะครับอาหารแลงมื้อนี้ครับก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แหละครับศูนย์เก้ากับติบหมอแคนเนาะครับปูได้เอิ้นหมอแคนครับขึ้นไปบนหอครับก่อนจะมาล่ำถวายอยู่หน้าหอปูครับคือ พิจารณาเอาครับทุกคำเว้าคำจาของปู่ฟังดีๆเบิ่งคักๆทุกคำเว้าคำจาหนึ่งหกก็แม่นนะครับหนึ่งหกก็เป็นทะเบียนรถคันเก่าของแม่ครู่ครับแม่ครู่กับฝันเกี่ยวว่าเสี่ยเอกพาอ่าแม่ครู่ขับรถคันเก่านะครับเนาะก็คันเก่ากับหกหนึ่ง หกหนึ่งหกหนึ่งครับทะเบียนรถคันเก่านะครับเนาะครับก็มาตรงกับของแอดยิมพอดีสี่หนึ่งศูนย์หกครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับคลิปนี้การถ่ายทอดสดแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ ครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆสวัสดีครับ